คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยเหตุผลค่ะที่เขาต้องกลับมาสู่การเมืองอีกครั้งโดยที่ใช้คำเรียกว่าเสือกทุกเรื่องโดยคุณทักษิณไปกล่าวในงานเลี้ยงปีใหม่ของพรรคเพื่อไทยค่ะเมื่อคืนวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะคะโดยให้เหตุผลว่าที่ต้องเสือกทุกเรื่องนั้นเป็นเพราะประเทศไทยมีปัญหามากถ้าไม่มาก็ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ คุณทักษิณยังยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมนะคะโดยจะมีการเลือกตั้งในปี 2570 และมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งให้ถล่มทลายขอให้ทุกคนทำงานให้หนักช่วงที่ตนอยู่ต่างประเทศทำให้ฐานเสียงล่างหายไปมากดังนั้นการเลือกตั้งอบจ.ที่พรรคเพื่อไทยส่งจะยึดกลับมาให้หมดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่โดยหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเหมือนยุคไทยรักไทยนั่นก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่คุณทักษิณกล่าวกับสสของพรรคเพื่อไทยค่ะในสถานการณ์ที่เขาถูกจับตาความเคลื่อนไหวนะคะในทุกย่างก้าวค่ะในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยนะคะที่นอกจากจะมีลีลาที่ดูเด็ดเผ็ดมันแล้วนะคะหลายนโยบายที่คุณทักษิณประกาศบนเวทีปราศัยหาเสียงนะคะก็ล้ำหน้ารัฐบาลไปค่ะโดยที่นะคะสุดท้ายรัฐบาลนะคะก็แสดงท่าทีดำเนินการตามที่คุณทักษิณประกาศเอาไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะลดค่าไฟนะคะเงินดิจิทัลค่ะการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะวิพากษ์วิจารณ์ค่ะถึงอำนาจของคุณทักษิณนะคะในเชิงการเมืองรวมทั้งความหมิ่นเหม่ต่อข้อกฎหมายค่ะเรื่องนี้นักข่าวไปถามความเห็นกับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งคุณแพทองธารนั้นก็บอกว่าตนเองนั้นเป็นลูกค่ะไม่ได้เป็นคู่แข่งกับนายทักษิณฉะนั้นการที่โตขึ้นมาในบ้านที่ท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวสิ่งที่ท่านพูดอะไรถ้านำมาประยุกต์ใช้ได้และปรับใช้ในชีวิตคือสิ่งดีและมองว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งฝ่ายค้านนักวิชาการรัฐมนตรีหรือใครก็ตามค่ะที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ควรนำมาใช้เราจะไม่ฟังคนที่ไม่ชอบก็คงไม่ได้ในขณะที่คุณพ่อของเธอเองนั้นนะคะก็เคยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะฉะนั้นการพูดหรืออะไรเธอก็รับฟังอยู่แล้วค่ะหากรู้สึกไม่แฮปปี้นะคะจะหลังไมค์ไปอย่างแน่นอนให้คิดง่ายๆว่าเหมือนคนในครอบครัวคุยกันค่ะส่วนที่หลายเรื่องนะคะคุณทักษิณไปพูดก่อนแล้วรัฐบาลก็นำมาทำตามค่ะจนทำให้ถูกมองว่ามีนายกอีกคนเรื่องนี้นายกอิงอธิบายว่าคือการคุยกันหลังไมค์นี่แหละค่ะโดยตนเองเนี่ยมีกำหนดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณพูดก่อนถือว่าเป็นรอบที่ท่านจะพูดซึ่งก็ไม่เป็นไร ต้องดูว่าประโยชน์อยู่ที่ใครอยู่ที่ประเทศหรือไม่หากเกิดขึ้นจริงถ้าอยู่ที่ประเทศก็จบค่ะเธอเองไม่ได้กระทบอะไรไม่รู้สึกว่ามีนายก2คน3คนหรือต้องเสียใจอะไรค่ะทีนี้มาดูในมุมของกกต.กันบ้างนะคะคุณอิทธิพรบุญประคองค่ะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็บอกว่ากกต.มอนิเตอร์การปราศัยหาเสียงของคุณทักษิณอยู่นะคะและตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีรายงานถึงความผิดปกติใดค่ะแต่คาดว่าการหาเสียงเนี่ยจะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะนี่เมื่อเราไปดูปฏิทินการเลือกตั้งนายกอบจ. 47 จังหวัดและการเลือกตั้งสมาชิกอบจ.ทั้ง 76 จังหวัดนะคะจะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมค่ะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นับจากนี้ไปจนกว่าจะถึงช่วงโค้งสุดท้ายนะคะก็น่าติดตามค่ะว่าจะมีทีเด็ดทีขาดอะไรนะคะของทั้งคุณทักษิณและฝ่ายตรงข้ามค่ะ